สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกคนนะครับกลับมาอยู่กับผมเหมือนเดิม Getkung Jamaka ครับก่อนนี้เลยก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจผมทำคลิปต่อๆไปนะเพื่อนๆโอเค ก็วันนี้นะครับเพื่อนๆว่างจากงานละครนะครับ ก็ มารีวิวปลาเนาะ ลง YouTube เล็กๆน้อยๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ ก็หลังจากที่เราไปเดินตลาดจตุจักรมีนบุรีมานะครับ เราก็ได้ปลามา7ตัวนะเพื่อนๆเป็นปลาคาร์ฟเนาะแล้วสำหรับเพื่อนๆที่ อยากรู้ว่าจตุจักรมีนบุรีมีอะไรนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านบนขวาเลยนะเพื่อนๆกดเข้าไปดูได้เลยนะผมเดินไปดู พาไปดูปลาทุกร้านเลยนะว่าราคาเท่าไหร่กันบ้างนะโอเค ก็7ตัวนี้ ในราคา200 บาทนะเพื่อนๆก็จักรพรรดิก็3ตัว100นะครับแล้วก็เป็นปลาคาร์ฟแฟนตาซีนะ4ตัว100 บาทนะก็7ตัว200พอดี ก็จัดตู้ได้สวยๆแล้วอันนี้ผมจะเอามาลงตู้นะครับก็สำหรับ ปลาคาร์ฟเขาก็นิยมมาเอาไปเลี้ยงในบ่อมากกว่าเนาะ ก็สำหรับใครที่จะเลี้ยงตู้ก็ไม่ผิดนะครับก็สามารถเลี้ยงได้นะแต่ถ้าตัวโตก็คงต้องขยับขยายออกไปนะประมาณนี้ โอเคเดี๋ยววันนี้ผมจะไปดูพาไปดู การเตรียมน้ำการเอาปลาลงกันนะครับว่าทำกันอย่างไรบ้างนะโอเคติดตามชมในคลิปนี้คลิปเดียวจบครับโอเคครับ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็สำหรับเพื่อนๆที่จะไปซื้อปลาเนาะก็ควรเตรียมน้ำไว้ก่อนเนาะก็เอาน้ำมาพักไว้3วันนะหรือใครมีแท้งที่บ้านนะก็สามารถ ใส่น้ำเข้าตู้ได้เลยนะก็สามารถเลี้ยงได้เลยนะเพื่อนๆนะ แล้วก็พอใส่น้ำไปเสร็จปุ๊บ ผมแนะนำว่าให้ใส่เกลือนะเกลือทะเลเกลือสมุทรนะเพื่อนๆจะช่วยปลาได้เยอะนะเป็นปลาไอเกลือสามัญประจำตู้เลยก็ว่าได้นะ ก็พวกฆ่าเชื้อโรคครับฆ่าปรสิตอะไรต่างๆนานานะทำให้ปลาแบบไอ้นี่เลยกระตือรือร้นเนี่ยนะแบบ ใครเครียดดีกว่าเอางั้นเนี่ยกระชุ่มกระชวย ก็ใส่นิดเดียวพอไม่ต้องเยอะครับอันนี้คือตู้48 นิ้วนะของผม ผมว่าใส่ไปหน่อยๆพอ อย่าไปใส่เยอะนะครับ นี่ครับก็ใส่ไปก็จะเห็นว่าเป็นก้อนอย่างนะก็เปิดระบบปั๊มครับ ให้ปั๊มทำงานนะครับก็ ทำให้น้ำเกลือกับน้ำมันเข้ากันเนาะประมาณนี้ก็จะเห็นว่าเกลือละลายไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ ก็เปิดระบบน้ำให้มันวนสักแป๊บนะครับ โอเคให้มัน ตู้มันเซ็ตหน่อย โอเคครับก็อีกฝั่งก็จะมีออกซิเจนเนี่ยครับดีต่อน้ำดีต่อปลาครับ นี่ครับระบบผมก็จะเป็น กองนะครับใยแก้วนะอันนี้ กองขี้ปลากองผงกองสิ่งสกปรกต่างๆนะครับเพื่อนนี่เป็นบอลนะครับเวลาตกจากกองแล้วก็จะกระทบนะครับเห็นไหมเพื่อนๆจะเห็น ฟองอากาศนะก็ทำให้เกิดออกซิเจนในน้ำนะครับอันนี้ก็ แจ๋วครับใช้ได้อันนี้เป็นหินภูเขาไฟนะครับก็จะเป็นพวก ดักตะกอนดัก ต่างๆนะมันมี หินภูเขาไฟมันมีธาตุอะไรของมันอยู่แหละผมก็ไม่แน่ใจนะ แต่เพื่อนๆก็ใช้กันเนาะแล้วก็ดูด ปั๊มก็จะดูดออกไปวนอย่างนี้ตลอดนะก็สบายๆเลยครับก็1 เดือนน้ำยังใสอยู่เลยผมเลี้ยงปลามาหลายรอบแล้ว ไม่ต้องเปลี่ยนน้ำเลยครับ1 เดือน ก็ตอนนี้นะครับผมก็กำลังจะเอาปลาลงตู้นะเพื่อนๆก็สำหรับใครที่ซื้อปลามาครับก็จะอยู่ในถุงเนาะก็สามารถเอาถุงไปแช่ในบ่อหรือในตู้ปลาได้เลยครับไม่ต้องทำแบบผมเนาะ ก็ปรับสภาพนะให้ปลามัน อุณหภูมินะคุ้นเคยหน่อยเนาะทำความคุ้นเคยกับน้ำในตู้หน่อยนะครับ ผมก็จะตะแคงกะละมังนะไม่ให้น้ำเข้ามาทีละนิดทีละนิดทีละนิดนะครับให้ปลาแบบคุ้นเคยกับน้ำในตู้เนาะเพื่อนๆ โอเคก็จะพักอย่างนี้ไว้ประมาณสักแป๊บหนึ่งครับไม่นานหรอกประมาณนี้นะ ให้คุ้นเคยกับน้ำในตู้เนาะเมื่อก็ตะแคงตะแคงตะแคงอย่างนี้นะ โอเค ปลาคาร์ฟผมก็ประมาณ4 นิ้วนะครับ4 นิ้วครึ่งนะประมาณนี้ก็ เทใส่กระมังเพื่อจะมาถ่ายคลิปแล้วเพื่อมาโชว์เนาะแต่ปลาไม่สวยหรอก <laughs> จะมา ทำวิธีการให้ดูดีกว่าเนาะประมาณนี้ ผมก็จะค่อยๆตะแคงตะแคงตะแคงอย่างนี้นะครับ โอเค ทำอย่างนี้เพื่อดีต่อปลาดีกว่าเนาะเดี๋ยวเผื่อ มันจะน็อกก็มีสิทธิ์ได้นะเพื่อนๆโอเค
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ก็ฝาตู้ผมใช้เป็นฟิวเจอร์บอร์ดเนาะเพราะฝาตู้พังไปหมดแล้วก็ถูกดีครับเพื่อนๆคนไหนที่ไม่มีฝาก็ลองไปทำได้นะเพื่อนๆ โอเคพอลงตู้เรียบร้อยแล้วก็จะประมาณนี้นะโอเค น้ำก็ยังไม่ค่อยเซ็ตเท่าไหร่นะยังมีละอองละเอิงปลาก็ค่อนข้างยังตื่นอยู่นะเพื่อนๆโอเคประมาณนี้เลย ก็ ผมจะใส่ซัคเกอร์ไปด้วยนะครับก็ใส่แล้วแบบตู้มันใสมากเลยเราไม่ต้องขัดตู้เลย มันกินขี้ตะไคร่ ก้นตู้สะอาดมากโอเคครับเพื่อนๆ ประมาณนี้นะก็ปลายังค่อนข้างตื่นอยู่นะครับ ก็ตู้นี้หมดไปประมาณ200กว่าบาทเท่านั้นเองเพื่อนๆก็ปลาคาร์ฟก็รวมๆกันแล้วก็200เนาะแล้วก็มีซัคเกอร์2ตัวนะตัวละ35บาทนะก็เป็น270พอดีนะครับตู้นี้ ก็ เพลินๆอยู่กับปลาได้แล้วเนาะ โอเค ก็ ประมาณนี้นะปลาค่อนข้างยังตื่นอยู่นะเพื่อนๆเพิ่งลงตู้ก็ต้องให้เขาปรับตัวสักพักนะ เดี๋ยวคลิปหน้ารอให้น้องเขาตัวใหญ่ๆนะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกคลิปหนึ่งให้ดูนะให้รอให้ตัวใหญ่กว่านี้ก่อนนะ โอเคก็ยังไม่ใหญ่ก็เลี้ยงในตู้ไปก่อนนะครับก็ยังไม่ขยับขยายนะ ประมาณนี้เนาะ คลิปนี้เป็นประโยชน์ใครก็ฝากกันกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปเลยครับ ขอบคุณนะครับทุกคนที่เข้ามาดูสวัสดีครับ